เรื่องเล่าสุดหลอน เมื่อศพที่ สี่สิบเจ็ด เอกสารที่ผิดพลาดหรือเปล่า พีมเป็นเจ้าหน้าที่ห้องดับจิตเวรกลางคืน งานของเขาคือรับศพจากโรงพยาบาลส่งเข้าช่องเก็บเย็น คืนนี้มีศพส่งเข้ามาสามศพ รวมกับของเดิมที่มีอยู่ สี่สิบสาม ก็ต้องเป็นศพที่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า และ สี่สิบหก ใช่ไหม แต่ตอนเขาเดิมตรวจในตอนตีสาม ช่องหมายเลข สี่สิบเจ็ด กลับเปิดอยู่ และมีถุงศพใหม่ วางอยู่ข้างในอย่างเรียบร้อย ศพที่ไม่ถูกรับเข้า พีมงุนงง เพราะไม่มีบันทึกการรับศพเพิ่ม เอกสารยังคงแจ้งว่า สี่สิบหก ราย เขาคิดว่าอาจมีใครแอบวางไว้โดยไม่ได้ลงบันทึก เลยโทรถามพยาบาลเวรและแผนกฉุกเฉิน ไม่มีใครส่งศพเพิ่ม ไม่มีใครเดินเข้าห้องเก็บศพหลังเที่ยงคืน เขาจึงตัดสินใจเปิดดู ในนั้นคือ ถุงศพแน่นหนา เย็บอย่างประณีตเหมือนเก็บไว้นาน เมื่อเขาเปิดถุงออก กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงจู่โจมจมูกทันที แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุก คือ ใบหน้าศพนั้นหน้าตาเหมือนเขาเองทุกประการ บันทึกจากกล้องวงจรปิด เขาตกใจจนแทบจะเป็นลม รีบวิ่งออกมาจากห้องเก็บศพไปแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พวกเขาตรวจสอบกล้องวงจรปิดและพบว่า เวลา ศูนย์นาฬิกาสิบสามนาที พีมในกล้องกำลังลากถุงศพสีดำเข้าไปเก็บในช่องหมายเลข สี่สิบเจ็ด ด้วยตัวเอง แต่ความจริงเขาไม่เคยออกจากห้องเลย เช้าตรู่วันถัดมา ตอนเช้าไม่มีใครพบพีมอีก ช่องเก็บศพหมายเลข สี่สิบเจ็ด ปิดสนิท เมื่อเจ้าหน้าที่เวรใหม่มาเปิดช่องตรวจดู ถุงศพข้างในหายไป แต่กลับพบกระดาษแผ่นหนึ่งถูกเหน็บไว้ในช่องว่างนั้น เขียนด้วยลายมือว่า สี่สิบหก ศพปลอดภัยแล้ว แต่ศพที่ สี่สิบเจ็ด คือฉันที่ไม่ควรมีอยู่ บางครั้ง ความผิดพลาดในระบบไม่ได้เกิดจากคน แต่เกิดจากศพที่รู้ว่าตนเองไม่ควรถูกนับรวม และมันก็พยายามจะลบตัวเอง พร้อมคนที่เห็นความจริง